เอกลักษณ์อาหารไทยกับน้ำปลาแท้ตราหอยหลอด วันนี้เรามีเมนูปลากระพงแดดเดียวน้ำปลาหอยหลอดมาฝากกันค่ะ วิธีทำ วางปลากระพงผ่าแบบผีเสื้อลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำปลาตราหอยหลอดรสดั้งเดิม เคล้าผสมให้เข้ากันจนทั่วทั้งชิ้น วางปลากระพงบนตะแกรง จากนั้นนำไปตากแดดประมาณ 3 ชั่วโมง หรือจนกระทั่งแห้ง ใส่น้ำมันพืชลงในภาชนะ นำขึ้นตั้งไฟพอร้อน นำปลากระพงลงทอดจนสุกเหลือง ตักขึ้น พักให้สะเด็ดน้ำมัน ใส่น้ำปลาตราหอยหลอดรสดั้งเดิมลงในภาชนะ นำขึ้นตั้งไฟ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ และน้ำ คนจนส่วนผสมละลายเข้ากันดี ปิดไฟเตรียมไว้เป็นซอสน้ำปลา วิธีทำยำมะม่วง ใส่น้ำปลาตราหอยหลอดรสดั้งเดิมลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำมะนาว น้ำตาลปี๊บ คนจนส่วนผสมทั้งหมดละลายเข้ากัน ใส่มะม่วงเปรี้ยวสับ พริกขี้หนูแดงซอย หอมแดงซอย ขึ้นฉ่ายหั่นท่อน และถั่วลิสงทอด เคล้าผสมให้เข้ากันอีกครั้ง จัดปลากระพงแดดเดียวทอดกรอบใส่ภาชนะ ราดด้วยซอสน้ำปลา รับประทานกับยำมะม่วงและข้าวหอมมะลิหุงสุก พร้อมเสิร์ฟค่ะกับเมนูปลากระพงแดดเดียวน้ำปลาหอยหลอด ส่งเสริมเอกลักษณ์อาหารไทย อย่าลืมใช้น้ำปลาแท้ตราหอยหลอดนะคะ